สวัสดีค่ะ จูนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีการเตรียมตัว แล้วก็ไม่มีสคริปต์อะไรใดๆทั้งนั้นเลยค่ะเกิดสังเกตก็คือดูจากหน้าจูนแล้วก็ location เลยก็ได้ว่าแบบไม่ได้เตรียมตัวจริงๆ คือตอนนี้จูนเพิ่งเลิกงานค่ะ แล้วก็ขอใช้เวลาช่วงก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ยมาคุยเมาท์มอยกับเพื่อนๆนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้จูนได้เข้าไปสิงกลุ่ม Facebook อยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้กำลัง popular มากๆในประเทศไทยก็คือกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เขามีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้ว แล้วก็ชื่อโยกย้ายอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็จูนเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่2หรือที่3อะนะ จนกระทั่งวันนี้แล้วก็ได้เห็นโพสต์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะได้เห็นเลยว่าใครหลายๆคนนะคะอยากที่จะ มีโอกาสได้มาอยู่หรือได้มาทำงานต่างประเทศนะคะ ก็มีคน inbox แล้วก็ ส่งข้อความคอมเมนต์อะไรต่างๆมาหาจูนเยอะมาก add friend มาด้วยจูนนะตอบไม่ครบแล้วก็ตอบไม่ทัน เพราะว่าตัวจูนเองเนี่ยคือทำงานเยอะอะค่ะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาตอบมากๆ ก็โอ้ยอารัมภบทมา1นาที เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออะไร ก็ตั้งใจว่าจะมาพูดคุยเมาท์มอยเกี่ยวกับคำถามต่างๆที่เพื่อนๆหรือใครก็ตามนะคะถามจูนมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยไล่เรียงกันเท่าที่จูนจำได้นะคิดว่าน่าจะจำได้หมดแหละเพราะว่าส่วนมากจะถามมาคล้ายๆกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมาแบบไม่อยากจะออกตัวว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำงานต่างประเทศเพราะจูนเพิ่งมาอยู่ต่างประเทศได้แค่ไม่กี่ปีนี่แหละค่ะแต่เพียงแค่ว่าอยากจะนำประสบการณ์ของตัวเองและประสบการณ์ของคนใกล้ๆตัวเนี่ยมาแบ่งปันแล้วก็มาบอกกล่าวเพื่อนๆแล้วกันนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางหรือจะเป็นไอเดียอะไรได้บ้างก็ถือว่าจะดีใจมากๆที่เราพอเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างนะคะก็ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้น่าจะยาวเพราะว่าหนึ่งไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่ได้มี scope ว่าแบบจะต้องพูดถึงไหนนึกอะไรได้ก็จะคุยก็อยากจะให้ฟังกันไปเรื่อยๆเนาะเสมือนว่าเพื่อนมาคุยให้ฟังแล้วกันนะคะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเริ่มต้นด้วยเรื่อง คำถามยอดฮิตที่คนแบบว่าถามจูนมาเยอะมากๆซึ่งก่อนหน้านี้จูนเคยทำคลิปคำถามคำนี้มาบ้างแล้วนะคะแต่ไงขอพูดซ้ำในคลิปนี้ละกันเนาะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากๆเลยว่าอยากมาทำงานต่างประเทศอะแบบงานอะไรก็ได้อะช่วยแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นคำถามยอดฮิตมากไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube ของจูนเองหรือว่าใน Facebook หรือในแฟนเพจจูนก็ตามอะไรเงี้ยพูดเหมือนตัวเอง popular นะแต่จริงก็ไม่ได้ป๊อปขนาดนั้นหรอกมีคนติดตามแค่แบบ 5-6 พันคนเองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีคนส่งข้อความมาเยอะมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับเรื่องว่าอยากมาทำงานอะไรก็ได้ที่ต่างประเทศอะค่ะก่อนอื่นนะจูนนะอยากจะแบบเหมือนมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง mindset ตรงนี้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรก็ได้ที่ต่างประเทศอะจูนอะขอบอกไว้ก่อนว่าตัวเองอะจูนอะอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแต่จูนเชื่อว่าหลายๆประเทศอะน่าจะคล้ายๆกันน่าจะมีแบบแตกต่างกันไม่เยอะค่ะก็คืออยากจะบอกว่างานอะไรก็ได้อะไม่มีก็คืออยากจะให้เหมือนแบบเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่ว่างานอะไรก็ได้อะมาหาต่างประเทศไม่ได้ต้องลองคิดดูว่า ถ้าสมมุติว่าเรามาทำงานอะไรก็ได้เนี่ยเขาจะเอาเราเข้าไปประเทศทำไมเขาจ้างคนของเขาก็ได้เพราะไม่งั้นเราจะเข้าไปแย่งงานเขาค่ะอันนี้คือ mindset สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงจุดประสงค์ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำงานอะไรก็ได้บางทีเราเห็นคนมากมายเนี่ยไปทำงานอะไรก็ได้ที่ต่างประเทศเนี่ยอย่าลืมว่าตัวเขาเองอาจจะมีพื้นฐานอะไรบางอย่างหรือเขาอาจจะติดตามสามีหรือเขาอาจจะได้วีซ่าทำงานจากการที่เขาเรียนจบภาษามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้เขาทำงานอะไรก็ได้หลังจากนี้แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูว่าขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยเขาทำยังไงถึงไปทำงานอะไรก็ได้ทีเนี้ย เรามาดูก่อนว่าตัวเราเนี่ยมีสามีเป็นคนประเทศนั้นหรือเปล่าถ้าเราไม่มีเนี่ยโอเคเราต้องเริ่มต้นด้วยตัวเราเนาะก็มาสำรวจตัวเราเองก่อนว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างหรือเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ไปเช็คว่าประเทศนั้นๆเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยเป็นอาชีพที่เขาต้องการหรือเปล่าเพราะว่าคำว่าต้องการเนี่ยอย่างเช่นที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาต้องการหมอต้องการพยาบาลแน่นอนแหละถามว่ามีคนนิวซีแลนด์ทำงานอาชีพนี้ไหมมีแต่อาจจะไม่ได้มีมากพอที่จะเพียงพอจะดูแลคนในประเทศเขาได้ก็เลยทำให้ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานในสายอาชีพเนี่ยก็สามารถขอวีซ่าทำงานได้ด้วยเหมือนกันก็ลองสำรวจตัวเราก่อนนะคะว่าตัวเราทำอะไรได้บ้างเรียนจบอะไรมาอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้จบปริญญาตรีฉันจะมาหางานต่างประเทศได้ไหมบอกก่อนเลยว่าจูนน่ะรู้จักคนไทยหลายๆคนที่มาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยหลายๆคนน่ะไม่ได้จบปริญญาตรีนะคะเขาก็สามารถที่จะแบบหางานมาทำงานที่ต่างประเทศได้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกอะสำรวจตัวเองก่อนว่าตัวเองอะเรียนจบอะไรมาแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานอะไรมาถามว่าเรียนจบอะไรมาเกี่ยวข้องยังไงอย่างเช่นบางคนน่ะเรียนจบทางด้านอาหารมาหรือเรียนจบนวดมาคำว่าเรียนจบไม่ได้หมายว่าเรียนจบปริญญาตรีอย่างเดียวนะอาจจะเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าไงเรียนแบบได้ certificate หรืออะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ยถ้าเรามีพื้นฐานในเรื่องของการเรียนตรงนี้มาส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็จะเปิดเป็นใบเบิกทางของเราในการที่เราจะมาหางานต่างประเทศนะคะอันที่2คือประสบการณ์อย่างประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยคนเน้นเรื่องประสบการณ์มากๆแบบมีเด็กจบใหม่อ่ะ inbox มาถามจูนอ่ะค่อนข้างเยอะว่าพี่เนี่ยหนูว่าจบใหม่อ่ะหนูอยากแบบเรียนจบแล้วไปทำงานต่างประเทศเลยอ่ะหนูจะสมัครงานได้ที่ไหนอะไรเงี้ยถามว่าประเทศนิวซีแลนด์หรือประเทศอื่นๆอันอื่นไม่รู้นะขอพูดถึงนิวซีแลนด์เนี่ยนิวซีแลนด์เขาค่อนข้างเน้นในเรื่องของประสบการณ์เพราะว่าเหมือนประมาณว่าไหนๆเขาจะรับ import คนข้างนอกมาแล้วเขาก็อยากได้คนที่มีคุณภาพจริงๆอะค่ะจูนก็เลยจะแนะนำเด็กที่จบใหม่เสมอว่าหางานในประเทศไทยอะทำไปก่อนแล้วก็เก็บเงินไปด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ประเทศไทยจริงๆเนี่ยเด็กจบใหม่จูนจะแนะนำนะว่าให้ไปสมัครไอตัววีซ่า working holiday อะค่ะมันจะมีกฎโควต้าของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปีละ100คนแล้วก็คุณสมบัติคือต้องจบปริญญาตรีแต่จูนอาจจะพูดไม่ครบนะเพราะจูนจำไม่ได้แล้วก็คือจบปริญญาตรีแล้วต้องมี IELTS 4.5 แล้วก็มีเงินติดบัญชีอยู่ประมาณแบบ ไม่เยอะอะไม่ได้แบบถึงขั้นว่าโอ้เป็นแสนเป็นล้านนะไม่ได้เยอะเท่าเหมือนพวกทำวีซ่านักเรียนมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราอะอายุไม่เกิน30ปีเนาะมีคุณสมบัติดังกล่าวที่ว่าเนี่ยเราไปกดโควต้าเลยเขาจะให้กดปีละครั้งส่วนว่ากดช่วงไหนอะอันนั้นอะจูนไม่รู้ก็ลองไปหาใน Google ดูแล้วกันนะคะพอเรากดได้แล้วเนี่ยเราจะได้วีซ่าทำงานมาซึ่งอันนี้แหละเป็นวีซ่าทำงานอะไรก็ได้อันนี้อย่างที่บอกอะพูดอะอาจจะคุยแบบว่าเอ้ยไม่ได้ อาจจะคุยไหลไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนึกประเด็นอะไรออกก็เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะว่า โอเค อันเนี้ยจะเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่มา ก็สามารถที่จะมาลองเสี่ยงในเรื่องของโควตาตรงนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า คิดว่าตัวเองกดไม่ผ่านหรือกดแล้วกดไม่ผ่านเนี่ยแล้วไม่อยากรอแล้วเนี่ยแล้วเรามีทุนทรัพย์อะจูนแนะนำให้ขอวีซ่านักเรียนมา เพราะว่าถ้าขอวีซ่านักเรียนมาเนี่ยคุณจะทำงานได้ 20 ชั่วโมงต่อ week แล้วก็ค่อยมาหาช่องทางอะค่ะทำงานทำอะไรที่เนี่ยเอาคำว่าหาช่องทางคือไม่ได้แนะนำเรื่องผิดกฎหมายนะ เพราะว่าบอกเลยว่าที่นิวซีแลนด์เขาเน้นเรื่องถูกกฎหมายมากๆ คุณจะมาฟรีวีซ่าโดดวีซ่าไม่ได้ เพราะการจะเข้านิวซีแลนด์หนึ่งคุณต้องขอวีซ่าสองคือส่วนมากจะบอกส่วนมากดีกว่าเกือบ100%อ่ะเขาจะไม่ค่อยจ้างคนแบบว่าเงินสดอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็กลัวในเรื่องของการตรวจสอบ เพราะว่าถ้าโดนจับได้เนี่ยมันโดนทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างกับลูกจ้างเลย ซึ่งเขาก็จะไม่ค่อยเสี่ยงกันนะคะ แต่ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกค่ะเข้ามาให้ได้ก่อน อาจจะด้วยแบบวีซ่านักเรียนนะเนาะเข้ามาแล้วก็มาทำงานนะคะ แล้วก็ลองหาช่องทางดู อย่างที่บอกเราอาจจะจบอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ย แต่เราก็อาจจะยังหางานจากเมืองไทยมาไม่ได้ เข้ามาเป็นวีซ่านักเรียนก่อน แล้วก็ลองไปคุยกับนายจ้างด้วยตัวของเราเองนะคะ พอเราไปคุยกับนายจ้างปุ๊บไม่แน่นายจ้างอาจจะให้ job offer เราเพื่อเอา job offer เนี้ยไปขอ work visa ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จูนจะแนะนำเด็กจบใหม่ทั้งหลายเนี่ยย้อนกลับมาเมื่อกี้คุยในจุดของคนที่เขาคุยว่างานอะไรก็ได้เนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อนว่าเอ้ยงานอะไรก็ได้ไม่มีสำรวจตัวเราเนาะว่าตัวเราเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง แล้วถ้าตอบตัวเองว่าอ้าวเฮ้ยกูไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะคือแบบไม่มีอะไรเลยจะทำยังไง ก็จูนก็จะแนะนำนะคะว่างั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงทุกอย่างนะมันจะต้องมี process ของมันนะมันไม่มีทางหรอกว่าฉันอยากมาต่างประเทศแต่ฉันไม่มีอะไรเลยแล้วฉันจะมา มันค่อนข้างยากอย่างบางคนบอกว่าอยากจะหาแฟนขนาดการหาแฟนยังต้องมี process เลยเนาะว่าต้องหาใช้แอปอะไรคุยอะไรยังไง แล้วการที่จะขอวีซ่าติดตามแฟนมาได้ยังต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะขอวีซ่ามาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันมีแฟนเป็นคนนิวซีแลนด์แล้วให้แฟนสปอนเซอร์มาเขาจะดูนะว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะยืดยาวแค่ไหนต่ำๆมันก็ประมาณ 12 เดือน ถ้าคุณไม่ได้มีการแต่งงานอะไรกันนะคุณถึงจะขอวีซ่ามาอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้ เห็นปะทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลยทีเนี้ยจูนก็เลยจะแนะนำว่า คนที่เขาไม่มีอะไรเลยเนี่ยให้กลับไปเตรียมความพร้อมอะค่ะอย่างก่อนหน้านี้จูนทำคลิปคลิปนึงที่จูนไปสัมภาษณ์พี่ปุ้มพี่ปุ้มเนี่ยจูนรู้จักจากการที่จูนใช้บริการให้พี่ปุ้มมานวดจูนอยู่บ่อยๆแล้วพอจูนฟังไปฟังมาเฮ้ยพี่ปุ้มมีความน่าสนใจอะทำไมพี่ปุ้มความรู้เยอะอะคุยไปคุยมาอ้าวพี่ปุ้มแกเรียนแบบเรียนเรื่องนวดจริงจังอะเรียนแบบเป็นศาสตร์นวดมาเลยอะคือแกไม่ได้แบบว่าเรียนงูงูปลาปลาแล้วแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกมีการแบบเตรียมตัวอะไรยังไงคือพี่ปุ้มอะแกจบปริญญาตรีทางด้านบัญชีมาแล้วแกไปทำงานบัญชีแล้วแกไม่ชอบแล้วแกรู้สึกว่าแกเครียดแล้วแกก็แบบว่า โอ๊ยไม่เอาแล้วเงินเดือนก็ไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ฟังพี่ปุ้มแกเล่ามาแกบอกว่าแกก็ถามตัวเองตลอดว่าฉันจะทำยังไงดีเพื่อที่จะหาเงิน มาดูแลครอบครัวนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วแกก็ไปนึกออกว่างั้นฉันอยากมาทำงานต่างประเทศ งั้นฉันจะทำงานอะไรดีล่ะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อ้าวฉันจบบัญชีมา ฉันมีประสบการณ์งานบัญชีนะ แต่ภาษาอังกฤษฉันไม่ได้อะแล้วฉันจะหางานบัญชีที่ต่างประเทศได้ไง ทีนี้พี่ปุ้มเขาก็เลยเหมือนหาข้อมูลจนได้รู้ว่า เอ้ย ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย ขอวีซ่าทำงานนวดได้นะ ขอวีซ่าทำงานเชฟได้นะ สองอาชีพเนี้ยภาษาอังกฤษอะเขาไม่ require เพราะว่าส่วนมากจะทำงานกันในสังคมคนไทยด้วยกัน พี่ปุ้มแกก็เลยเตรียมตัวไปเรียนนวดที่วัดโพ พอเรียนเสร็จปุ๊บแกก็เลยหางานที่วัดโพ เห็นป่ะคะ มันเป็น step ของแก เรียนได้ใบ cert หางานเป็นประสบการณ์ พอครบปุ๊บ แกก็หาสมัครงานจากเมืองไทย พอมีร้านรับแกใช่ไหมคะ แกก็เอา job offer อันนั้นน่ะมาขอวีซ่าทำงานแล้วก็บินมาที่นิวซีแลนด์อ่ะ อันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าเราสำรวจตัวเราว่าเรามีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ต้องสร้างให้มี คือจูนน่ะเป็นประเภทที่ว่า อาจจะพูดห้วนพูดตรงไปบ้างอะไรเงี้ย อาจจะทำให้คนรู้สึกว่า เออ มันอาจจะดูไม่หวานอะไรเงี้ย แต่จูนบอกเลยนะจูนอยากพูดแบบความจริง เพราะไม่อยากจะมาขายฝันว่าแบบ เอ้ย อยากมาต่างประเทศหรอ มาสิ มาได้ง่ายๆอะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้ยากจนเกินไป แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนดีดนิ้วอะค่ะ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะมาง่าย ก็ต้องถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาง่าย สำรวจคุณสมบัติเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงมาได้ เขามีดีกรีอะไร เขามีประสบการณ์อะไร หรือเขามีเงินอะไรอะค่ะ บางคนน่ะไม่มีอะไรเลย แต่เขามีเงิน พอมีเงินปุ๊บเขาก็ใช้เงินตรงนั้นน่ะมาสร้างโอกาสของเขาด้วยการลงวีซ่านักเรียนหรืออะไรยังไง หรือบางคนก็ใช้วิธีการหาแฟน คือแต่จูนน่ะไม่ได้เน้นว่าต้องมาหาแฟนนะ เพราะว่าจูนมองว่าเรื่องเนี้ยมันไม่อยากจะให้มันเป็นสิ่งสำคัญสิ่งแรก เพราะว่าถ้าสมมติเราหาคนแล้วเราเจอคนไม่ดีขึ้นมา แล้วคิดดูว่ามันจะแย่ขนาดไหนอะค่ะ อย่าคิดว่าเฮ้ยฝรั่งอะขึ้นชื่อฝรั่งอาจจะดี ฝรั่งไม่ได้ดีนะ แล้วจะบอกว่าฝรั่งนิวซีแลนด์เนี่ย ผู้ชายนิวซีแลนด์อะโอเคแหละ แต่เขาจะมีความแชร์ทุกอย่างอะ ถ้าเกิดสมมติเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีแฟนฝรั่งแล้วเขาต้องเลี้ยงเราอะไม่นะ เรามาอยู่กับเขาคือทุกอย่างแชร์หมดเลย แล้วจนเชื่อฝรั่งหลายๆประเทศก็อาจจะเป็นประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันก็อยู่ที่บุญพาวาสนา อันนี้พูดถึงเรื่องการหาแฟนฝรั่งเนาะ อาจจะไปดูที่วาสนาด้วยว่าเราจะมีบุญมีดวง มีวาสนาได้เจอเนื้อคู่ต่างชาติหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาทำด้วยตัวเองดีกว่านะคะ อุ้ยพูดเยอะไม่หยุดเลยเนี่ย แต่นี้ก็เลยคิดอยู่ว่า ไม่ได้คุยเลยเนาะ บอกว่างานอะไรก็ได้ใช่ไหม สำหรับคนที่ รู้ตัวเองแหละว่าตัวเองอ่ะมีของของตัวเอง มีดีกรี มีวุฒิ มีการศึกษา มีประสบการณ์ มีอะไรต่างๆที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันสามารถก้าวออกมาจากประเทศไทยได้แล้วค่ะ ก็ให้หางานจากเมืองไทยนะคะ ลองเข้า Google ดู แล้วก็ดูว่าประเทศที่เราอยากไปเนี่ย งานที่เราอยากทำประเทศที่เราอยากไปเนี่ย มีองค์กรไหนเขาเปิดรับสมัครคนทำงานต่างชาติบ้าง ส่ง CV ไปเลยค่ะ พอเขารับเราเนี่ย เดี๋ยวเขาจะส่ง job offer ให้เรามา แล้วเราก็ไปขอวีซ่าของเราเอง แต่บางคนที่จุนเจอนะ โอ้โห อันนี้จุนมองว่าทุบหม้อข้าวเลยนะ ตัวจุนเองก็ไม่กล้านะ ของจูนแบบใช้วิธีการแบบทางจูนหางานจากเมืองไทยก่อนแล้วค่อยมาอะไรเงี้ย บางคนทุบหม้อข้าวตัวเองเลย คือขอวีซ่านักเรียนอะมา ตัวเองอะมีทุกอย่างพร้อมแล้ว เอาหอบเอกสารมาด้วยนะ แต่เหมือนขอวีซ่านักเรียนมา เพื่อที่ว่าจะได้เข้าไปคุยกับนายจ้างด้วยตัวเองเลยอะค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์งานด้วยตัวเอง ได้ไม่ได้ให้มันรู้กันไปเลย ในช่วงแบบว่าสมมติขอวีซ่านักเรียน4เดือนเนี่ย ก็ เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย พอถึงเวลาก็ไปสัมภาษณ์งานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งบางคนได้งานก็เปลี่ยนจากวีซ่านักเรียนไปเป็นวีซ่าทำงานก็มีให้เห็นเยอะแยะค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปกับคนที่จูนพูดว่าขอวีซ่า working holiday เนาะสำหรับเด็กที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันที่ทำงานไปเนี่ยแล้วก็สัมภาษณ์งาน แล้วก็ได้งานเปลี่ยนจาก working holiday เป็น work visa ก็มีเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดคุย เล่าตรงนี้ให้ฟังคือจุดประสงค์ของคลิปนี้อยากจะมาคุยในเรื่องของ mindset ว่าการมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยมาทำอะไรก็ได้ มีงานอะไรให้ผมทำได้มั้งผมทำได้ทุกอย่าง เราต้องคิดใหม่ว่าการที่เขาจะเอาคนข้างนอกเข้ามาเนี่ยเขาต้องสำรวจแล้วว่าคนของเขาทำตรงนี้ไม่ได้หรือคนของเขาเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำอาชีพนี้ มันเลยเป็นเหตุให้ประเทศนั้นๆนะคะเปิดรับ เขาเรียกไงบุคคลน่ะภายนอกเข้ามาทำงาน เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเขาเปิดรับคนเข้ามา โดยที่เขาไม่มีเหตุผลอะไรตรงนี้เท่ากับว่าประชากรมันเข้ามาล้น คนข้างนอกก็จะเข้ามาแย่งงานของเขาด้วย มันก็จะเกิดเขาเรียกไงวงจรเศรษฐกิจในประเทศที่มันแย่ลงไป ซึ่งจนมองว่านักการเมืองนายกทุกประเทศเนี่ยเขามองเรื่องนี้เอาไว้ขาดเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะไม่มีการแบบว่า support คนข้างนอกเข้ามาเพื่อทำงานอะไรก็ได้อะค่ะ ก็เลยอยากจะแบบมาคุยประเด็นตรงนี้เพื่อให้ได้รู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยสุดท้ายเราต้องมองที่ตัวเราว่าเราอะพร้อมอะไร แต่ก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบ หมดกำลังใจหรือว่าให้รู้สึกว่าเฮ้ยน้อยใจที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยแล้วฉันจะมาได้ไหม จูนเชื่อว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความพยายามและความตั้งใจอะค่ะ คนที่ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนตัวเองเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากจะไปให้ได้ก็ค่อยทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะคะ สะสมสิ่งต่างๆเข้าไป อาจจะใช้เวลาสัก2ปี3ปีมันอาจจะรู้สึกว่าหูยนานจัง แต่อยากจะบอกว่าก็ต้องยอมรับตัวเองว่าตัวเราไม่มีอะไรเลยไงคะพอไม่มีอะไรเลยปุ๊บมันก็เลยต้องเริ่มต้นจากศูนย์พอเริ่มต้นจากศูนย์มันก็ต้องมีก้าว 1 ก้าว 2 ก้าว 3อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยแล้วพอมันได้มาเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า มันก็คุ้มนะที่มาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะบอกว่าไม่อยากให้รู้สึกว่าเอ้ยเสียกำลังใจหรือรู้สึกว่า สงสัยชีวิตนี้ฉันคงไม่ได้ออกมาจากประเทศไทยเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ทำงานต่างประเทศแล้วก็ไม่อยากให้รู้สึกตรงนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะเพราะว่าจูนได้รับ inbox เยอะมากแล้วจูนก็แบบตอบไม่ทันไม่ไหวเพราะว่าทำงานตลอดอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ตัวจูนเองอ่ะก็มีเรื่องส่วนตัวที่ต้องเคลียร์เกี่ยวเรื่องวีซ่าตัวเองด้วยเหมือนกันพอเลิกงานปุ๊บก็ต้องมานั่งพิมพ์เอกสารพิมพ์จดหมายทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อที่จะยื่นวีซ่าของตัวเองเพราะว่าจูนไม่ใช่คนที่นี่อะค่ะจูนถือวีซ่าทำงานจูนก็ต้องต่อวีซ่า ไปตลอดจนกว่าคือแบบจนกว่าวันนึงทางอิมเขาจะบอกว่าอ้าวมาสมัครเป็นพลเมืองได้นะซึ่งก็ไม่รู้วันนั้นจะมีหรือเปล่านะแต่โอเคเรื่องนี้จะไม่ซีเรียสเขาไม่มี ช่องทางให้สมัครก็ไม่เป็นไรเราก็ต่อวีซ่าทำงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะจูนมองว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะมาทำงานต่างประเทศ มีเป้าหมายที่จะมาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยก็ลองมองไปทีละขั้นนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยฉันมาฉันจะต้องเอา PR ฉันต้องเอา Citizen อะไรเงี้ยให้มองทีละ step มอง step ใกล้สุดก่อนค่อยก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วพอเรามาได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นช่องทางอื่นๆเองแต่ถ้าเราไปมองแบบจุดตรงยอดแล้วแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะมาเป็นประชากรเขาฉันอยากจะมาเป็น PR ฉันอยากจะมาเป็น Citizen มันจะรู้สึกว่า หูมันยากนะแล้วมันจะกลายว่ามันจะท้อไปซะก่อนนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างถ้าจูนพูดไม่รู้เรื่องอะไรไงก็อาจจะแบบว่าต้องขอโทษไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือคลิปนี้ไม่มีการ เตรียมตัวอะไรก่อนเลยเพราะปกติเวลาจูนทำคลิปจูนจะมีการเหมือนว่า วางแผนว่าคลิปนี้เราจะคุยเรื่องอะไรแล้วก็จบอยู่ที่ตรงไหนอะไรเงี้ยคลิปนี้คือไม่มีเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีจบแต่ก็คิดว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ point คืออยากจะมาให้กำลังใจอยากจะให้ช่วยปรับ mindset ตรงนี้ด้วยเพื่อที่ว่าถ้าเราปรับ mindset ตรงนี้ได้ปุ๊บเราจะได้มองเห็นว่า ก้าวแรกขั้นแรกที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นตรงไหนไม่งั้นตอนนี้มันจะเหมือนประมาณว่าทุกอย่างมันพลาดไปหมดอ่ะมันไม่รู้มันจับอะไรไม่ถูกอ่ะมันเต็มไปหมดแล้วก็พอไปอยู่ในห้องนั้นอ่ะข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ แต่ละประเทศก็น่าไปไปหมดมันจะเหมือนแบบอุยตายแล้วฉันจับไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปมองอย่างอื่นไงเราไม่ได้มองที่ตัวเราก็อยากจะให้มองที่ตัวเรานะคะส่วนห้องเนี่ย ห้องที่จูนอยู่เนี่ยบอกเลยเลยว่าชอบมากๆประทับใจมากๆไม่ได้รู้จักแอดมินไม่รู้จักใครในนั้นเลยนะแต่ก็เห็นมีเพื่อนๆอยู่ในนั้นกันเยอะเหมือนกันแหละแต่รู้สึกว่าขอบคุณคนที่เขาทำห้องนี้ขึ้นมานะคะจะด้วยวัตถุประสงค์จริงๆอะไรจูนก็ไม่ได้ไปอ่านนะแต่รู้สึกว่าขอบคุณเป็นการที่เขาสร้าง community ตอนนี้ไม่เล็กแล้วนะตอนนี้น่าจะหลายแสนแล้วแหละเป็น community ที่แบบว่าไม่เคยเจอมาก่อนในประเทศไทยที่แบบว่าคนเข้ามารวมตัวกันแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วเราก็ช่วยกันคุยกันแล้วก็นำพากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น community ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่า ในอนาคตนะคะก็จะได้เห็นใครหลายๆคนเนี่ยได้ก้าวออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองแบบว่าอยากจะทำนะคะก็ยังไงก็ขอส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอะมีอะไร inbox มาได้อาจจะตอบช้าหน่อยยังไงก็อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งว่ากันถ้ามีเวลาอะไรไงจะรีบตอบแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยจะอัดคลิปแล้วก็รวมประเด็นเนี่ยแล้วก็คุยไปนะคะโอเคโอ้ยจะ20นาทีนี่คือนานสุดเท่าที่เมาส์นะปกติเมาส์จะเมาส์ไม่เกิน10นาทีโอเคไปแล้วค่ะไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบจะไม่พูดหรอกให้กดไลค์กด Subscribe เพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่รู้สึกว่าอยากจะพูด ในสิ่งที่เองอยากพูดก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็จะดีใจมากๆค่ะโอเคไปจริงๆแล้วบ๊ายบายค่ะ